ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมออมสินซีเฮชนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม เสียงเกมดังมาก ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเกมอะไรเสียงเงี้ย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  อ่ะ เกมวันนี้จะมาเล่นเกม Mini World อย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เราอัดคนเดียว อัดคนเดียว อันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ของผม ผมจะไม่เล่นกับกาฟิลนะเว้ย โอเค อันนี้ผมกำลังตั้งชื่อ map อยู่ อันนี้คือผมไม่ได้เล่นขอบอกไว้ตรงนี้ครับผมไม่ได้เล่นกับกาฟิลแล้วนะฮะ คือตอนที่ผมเล่นเดี่ยวๆผมจะไม่เล่นกับกาฟิลแล้ว เพราะว่ากาฟิลมัน ไม่ยอมฟังอะไรเลยอะแบบ คือตอนนั้น อ่ะ ขอบ่นเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวทุกคนต้องคิดว่าแบบบ่นเยอะจังอะบ่นเยอะจังอะโอ้ยังไม่เข้า map สักทีบ่นเยอะจัง ขอบ่นนิดนึง อ่ะ เข้าก่อนก็แหละ มา คือกาฟิลอะ คือกาฟิลมัน อ๋อก็อ๋ออ่ะหนึ่งก็คือไอ้กาฟิลมันอะคือมันไม่ยอมฟังอะไรเลยเว้ย ทุกคนเห็นใน part ที่แล้วเวลาผมว่า เฮ้ย อย่าพูดคำหยาบ ใช่วะ เออ ใช่แหละ ผมน่าจะพูดกับมันว่า เฮ้ยกาฟิลอย่าพูดคำหยาบ แต่มันก็พูดอะทุกคน เศร้านะเนี่ย แต่มันก็พูดอะคือแบบ คือผมคือตอนคือพ่อแม่ผมก็อยู่ด้วยเว้ย แล้วมันก็พูดคำหยาบอะคือพ่อแม่ผมก็อยู่ด้วยก็คือมันก็พูดคำหยาบเว้ย คือผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยไม่เล่นกับมันยกเลิกโปรเจกต์ที่จะเล่นกับมันแล้วก็มาเล่นนี่แหละ มันมาเล่นอย่างนี้แทนนั่นเดียวเลย เท่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมว่าผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่าเนาะ เออเรื่องที่จะบ่นก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีมากมายอะไรเกี่ยวกับหรอก เอ้ยแต่ว่าตรงนี้ก็ดีเนี่ย มีนู่นนี่นั่นให้ด้วย โอเคเดี๋ยวเอาพวกไอ้นี่ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปขึ้นไป จัดปั๊บจัดไม่ต้องหรอก แล้ว quest นิดนึง quest ก็จะได้ทัชมาพามอีกนะครับโจการทอดมาพามก็ตัดลิ้นตัวเอง ไม่น่าเฮ้อบ่อยเลย เดี๋ยวขึ้น เอาขึ้นสิ คือผมไม่ถนัดเล่น Mini World คือถึงแม้ผมถนัดผมก็ทัน ผมชอบเล่นเกมแนวสไตล์นี้นะ แบบแนวเอาชีวิตรอดอะผมชอบเว้ย แต่ผมชอบ Minecraft มากที่สุด เกมแนวชีวิตรอดผมชอบ Minecraft มากที่สุด เพราะมันเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายเว้ย ในมือถือมันก็มีนะ แต่ว่าคือผมก็เคยโหลด Minecraft มาเครื่องแม่แหละ คือมันก็ตั้งนานแล้วนะ แล้วคือมันเล่นไม่ได้ ที่มันเล่นไม่ได้ก็คือมันอะไรฮะ มัน คือมันเข้าแล้วมันออก มันเข้าแล้วมันเด้งออกเว้ย เศร้าเหลือเกินทุกคน มัน ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยกัน พอดีเสียงนู่นเสียงนี่จากไอ้ข้างบ้านอะโอเคนะเราว่าเราทำโต๊ะ craft เลยดีกว่าเราทำ quest นี่นั่นนะ โต๊ะ craft โต๊ะ craft สิเฮ้ยโอเค ทำผลงานทางอีสเตอร์ไม้1 2 3 4ทำเป็นนี่อันนี้ ที่ผมบอกว่าผมอยู่คนเดียวไม่รอดอะจริงๆอะผมก็อาจจะอยู่คนเดียวรอดก็ได้ แต่มั้งนะเอาอาจจะอยู่คนเดียวรอดก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ได้ขนมปังได้ขนมปังขนมปังอีกแล้วกินจนจะเป็นเด็กอ้วนละฮะ <laughs> หยอกเลยนะจริงๆอ่ะไม่ได้อ้วนหรอกชีวิตจริงอ่ะไม่อ้วนเว้ย ชีวิตจริงอ่ะผอมมาก ชีวิตจริงอ่ะผอมมากเว้ยไม่อ้วนเลยชีวิตจริงอ่ะ แหม พูดไปได้อ้วนมากมันจะเป็นเด็กอ้วนอ้วนแปะอะไรล่ะฮะไม่อ้วนเลยผอมจริงๆเลยฮะ ทำไมเสียงดูแปลกทำไมเสียงดูน่าเชื่อถือมาก ก็อ้วนมันก็อ้วนจริงๆแหละ อ่ะ <coughs> ไม่รู้เป็นไรฮะช่วงนี้เจ็บคอ ไม่ได้เป็นโควิดนะเว้ยนะ โอ้ยจะไปไหนต่อดี นี่มันหลุมศพ เฮ้ยทุกคนเดินมามันก็เจอกับอีบ้านี่ไม่มีของอะไรให้เลยมันต้องทุบใช่ไหมน่าเจอไอ้เจ้าเชอรี่เชื่อไหม ผลไม้ป่าเรียกว่าเชอรี่เลยเอาก็มันคล้ายเชอรี่จริงวะล่ะมาเดี๋ยวผมจะ นี่นะขุดตรงนี้เลยจะขุด ลงไป สักประมาณกี่บล็อกดีอะ จะขุดลงไปกี่บล็อกดีอะไม่มีจุดหมายตอนนี้คือไม่มีจุดหมาย งั้นขุดลงไปสักประมาณ4บล็อก ไม่ใช่4ดิเนี่ยขุดไอหินอะ4แล้วก็ เอ็กก็ขุดตรงนี้ นิดนึงปักทอดตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้บิด ก็จะสูงประมาณ3บล็อกนะฮะแล้วเราก็จะ ขุดขึ้นไปเราจะขุดเป็นแบบ ยังไงอะขยายห้องอะใจไปเนี่ย เราจะขยายห้องนะฮะ นะเราจะขยายห้องนิดนึงห้องฝั่งละ มันเป็นทิศทางเนาะทิศละ2ทิศละ2ปกติทำ ฟาร์ม ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกเท่าไหร่ ในไหมครับอ่ะ4ใช่ไหม4ทิศอ่ะ4ใช่ไหม แต่เนี่ยผมทำเป็น อะไรวะ สองทีละสองแล้วก็ขุดทีเดียวนะ จะสะดวกสบายง่ายขนาดนี้ ที่ขุดไม่ยอมใช้ทีละอันเนี่ยเอ้ยไอ้บ้าสินที่ขุดมีให้ใช้ทีละอันไม่ใช้นะฮะ โอเคเราว่าเราจะทำ furnace ได้แล้วแหละทำไมต้อง furnace ด้วย โอ้ย ชีวิตนี้ก็นั่งขุดต่อไปฮะ มา เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้แล้วกันเนาะ speed ให้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวผม speed ให้ดีกว่า 1 2 3 โอ เค ทุกคนมาคราวนี้เราก็ขยายห้องเสร็จแล้ว สุดยอดไปเลยดิ โอเคเราวางโต๊ะครับไว้มุมนี้แล้วกันเนาะ มุมนี้แล้วก็ทำ furnace เลย ได้ furnace ทำ furnace ได้แล้ว นะฮะ เมื่อเราไม่มีถ่านเนี่ย ขอรับ quest ก่อน ตาดา เมื่อเราไม่มีถ่านเนี่ยฮะ เรามีวิธีหาถ่านได้ยามเบื้องต้นได้ก็คือเราต้องเอาไม้นะฮะ ไม้ที่เนี่ยไม้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยไม้เนี่ยแหละ นะฮะไม้ที่เราเนี่ยตัดมาใช่ไหม ไม้ที่เราตัดมาเนี่ยฮะเนี่ยแหละไม้ที่เราตัดมา และเราเอาอุปกรณ์ และเราเอาเชื้อเพลิงใส่เข้าไปฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้เป็นไอ้นี่ค่ะ เป็น charcoal ไม่ใช่ถ่านนะ มันคือ charcoal นะ เนี่ยแล้วจะได้ถ่านดำมานะ คือในภาษาเราเรียก charcoal เว้ย เนี่ย เราได้ถ่านมาแล้วทาดา ได้ถ่านมาแล้ว โอเค เมื่อเราได้ถ่านมาแล้วเราต้องทำ chest นะ หรือว่ากล่องเก็บของนะคะ กล่องเก็บของ มากล่องเก็บของ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำเป็นอย่างนี้ โบ๊ะโบ๊ะ ยังไงวะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ และอีเนี่ย ผมจะเป็นทำเป็นบันไดขึ้นไปโป๊ะโป๊ะไต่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 ดูนี่กัน โอเค มา ไม่ใช่ อันนี้ กะว่าแบบ อันนี้แหละ ใช่แน่ๆ ไม่ใช่ มันคือ furnace มา คือผมติดภาษาอังกฤษมาจาก พี่แท็กเกอร์นะ มา เราทำนี่เลยแน่ที่ขุดหินอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้ว โอเค เนี่ย ยังไงต่อดี ผมว่าผมขยาย เดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องๆไปไหมทำเป็นห้องๆอ่ะ แบบ เอ๊ะไม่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  no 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 stop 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 ผมไม่ได้ดีออกแหละ เราจะทำตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งนี้เลย นี่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยนะฝั่งนี้เลย เฮ้ยช้าจริง รำคาญวะ ไม่ใช่รำคาญที่ขุดช้านะรำคาญอีดินอะ อีดินมันมาบดบังความไม่มันมาบดบังความสวยงามอะทุกคน ช่างมืดจริงๆแสดงว่ามืดแล้วนะ เนี่ยเราสามารถกดตรง map ได้ฮะว่าเนี่ยเราสามารถกดตรง map ได้เราจะดูได้นะว่าเราอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่นะและนี่เป็นเวลาเท่าไหร่ของเกมนะแล้วเราจะดูว่าเอ้ยเราอยู่ไหนอ่ะเนี่ยจุดแล้วมันจะมีจุดเกิดแล้วนะนี่ฮะจุดเกิดของเราผมวงให้ดีกว่า ไม่อยากลำบากคนตัดต่อ คนตัดต่อไม่อยากให้เขาเหนื่อยเนี่ยอันนี้คือจุดที่เราอยู่นะฮะส่วนนี้คือจุดที่เราเกิดนะไอ้ที่มันเป็นรูปเนี่ยและนี่คือเวลา นะฮะไอ้ฝั่งนี้ บอกเวลาแล้วก็พิกัดแล้วก็ความสูงแล้วก็ความส่องแสงฮะและนี่ก็คือ เรารอดชีวิตมากี่วันแล้วเนี่ยรอดชีวิตเหมือนเราแบบไปเจอพวกสัตว์ประหลาดมาอะไรเงี้ย เราต้องรอดชีวิต เอ้ย มา เดี๋ยววันเนี้ยผมกะว่าผมจะทำ part นี้นะ กะว่าจะทำ part นี้เป็นแบบยังไงอะ ยังไงดีอะ จะทำ part นี้เป็นยังไงดีอะจะทำ part นี้เป็นไงดี คือตัวเนี้ย อ๋อรู้แล้วทำ part นี้เป็นไงดี เริ่มต้นการเป็นมนุษย์ถ้ำไหม เริ่มต้นการ เป็นมนุษย์หิน ได้ อะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ นี่ฮะมันจะมีนี่เขาเรียกว่าดาวนะเนี่ยฮะนี่ อันนี้ผมขุดมาแล้ว100กว่าบล็อกเลยนะเว้ยเรานี่ฮะเราก็เนี่ยขุดตามบาง เนี่ยฮะว่างๆเราก็อาจจะแบบ ขุดตาม quest เนี้ยไปฮะเนี่ยทำอีสเตอร์หินเนี่ยฮะ100อันเลยนะเว้ยทำอันนี้20อัน จะได้ quest นะคนงานขยัน เฮ้ยมาเนี่ยฮะก็นั่งทำ quest ไป เนี่ยฮะขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้พวกแบบเนี้ย แล้วเราก็จะได้ดาวฮะดาวนี้ฮะเวลาเราตายเนี่ยเราจะฟื้นคืนชีพกลับมาเว้ยเราจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้เว้ย อย่างดีอันนี้ผมจะเว้น1 2แล้วก็ปักอย่างนี้ โอเค เย้ นะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะขุดลงไปลึกๆก่อนเลยเว้ยคือขุดลงไปลึกๆเลยอะไม่หยุดอะผมอยากรู้มากเลยว่าผมจะเจอแร่อะไรไหมอะทุกคนป่ะเราไม่ต้องไอ้นี่แล้วกันเนาะเราจะ fast forward ภาพไหม งั้น เราจะ fast forward ภาพฮะ รอจน ผมจะรอจนอีเนี่ย เช้า fast forward ภาพจนมันเช้าอะเว้ย fast forward ภาพจนมันเช้าอะ แบบเร่ง speed ภาพจนมันเช้าพอเช้าปั๊บเราก็จะได้ขึ้นไปตัดต้นไม้ว่ามาดูไม้ของเราตรงนี้สิ น้อยนิดนิดน้อยเหลือเกินปะ งั้นเรา fast forward ภาพเลยกว่าอีกทีนึง 1 2 3ทุกคน มันไม่ต้องดีดนิ้วก็ได้นะจริงๆ คือขุดมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วคือทุกคนเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นว่าทำไมผมดีดนิ้วแล้วทำไมไม่ skip ไม่ speed อะ เพราะว่าคนตัดต่อรู้ใจผมไง มันต้องเจอเหล็กทุกคนคนตัดต่อมันรู้ใจผมอะ คนตัดต่อรู้ใจผมใช่ไหมคนตัดต่อตอบเขาไปดิคนตัดต่อ ว่าเราเป็นอะไรกัน ฮะ เนี่ยคนตัดต่อเขาก็บอกว่าเป็นแค่ ลูกน้องกับนายจ้างอะครับแบบจะรู้ใจกันก็ไม่แปลกอะครับ เนาะคนตัดต่อเรารักนายเลยน่ารักเรารักนายจริงคนตัดต่อ รักแบบเพื่อนรักแบบลูกพี่รักแบบลูกพี่ลูกน้องอะเว้ยไม่ใช่รักแบบอื่น เอาไปขุดต่ออู้ ตี 3แล้วไปต่อ โอเคทุกคน มา อันนี้หยุด password แป๊บหนึ่งนะ คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนไอเสียงของไอ creeper อะไอตัวคล้ายๆ creeper ตัวไข่อะ นั่นแหละ ผมได้ยินเสียงมันเว้ยแล้วมันแบบ แล้วมันมีตัวเหมือนคนป่า ผมเรียกว่า ไอคนป่า มันร้องยังไงนะยา น่ะ มันจะร้องอะไรประมาณนั้นน่ะ เนี่ย ผมได้ยินเสียงอะมาจากแถบนี้แหละมาเราขุดไปพร้อมกันทุกคน เนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงแกว่า เฮ้ยผมไม่ค่อยเป็นคนบูบูด้วยดิ ถ้าเล่นหมดบูก็เล่นได้นะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยเป็นคนบูก็คือ ไม่ค่อยเป็นคนห้าวอ่ะ เจออะไรก็ไม่ห้าวอ่ะ <laughs> ผมไม่ชอบ ผมเป็นคนไม่ห้าวนะเว้ย อ้าวแล้วจะมาพูดเรื่องห้าวไม่ห้าวได้ไงเนี่ยวะ จะมาพูดเรื่องห้าวไม่ห้าวทำไมอ่ะ เฮ้ยผมอยากรู้นี่มันเสียงน้ำจริงๆหรือเปล่าหรือว่าไอ้ข้างบนเนี่ยฝนตก ตอนเนี้ยไม่ได้เปิดพัดลมนะเว้ยร้อนมากร้อนจริงๆผมรู้สึกเสียวอ่ะทุกคน เสียวอ่ะเสียวว่าแบบมันจะมีพวก monster อยู่บริเวณตรงเนี้ย เมื่อเสียว ก็จะเช้าแล้ว เดี๋ยวผม ทำไงดี ใช้แร่เหล็กปิดด้วยนะ เท่มากอะแก ใช้แร่เหล็กปิดด้วย โอเค ทำบันไดลิงบันไดลิงอะทำไง ไปลิงท่อนไม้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  ไอ้นี่อีนี่นี่นี่ บันไดลิงท่อนไม้อีนี่ บันไดลิงทำได้ยังบันไดลิงทำได้แล้ว ได้มา3 อัน อีนี่ไป อีนี่นิดนึง คนขออีนี่นิดนึง หนึ่ง ไว้ไม่พอ ไม่ใช่ คาประตูอะทุกคนผมเปิดคาประตูไป คาประตูมาเลยอะไรวะเนี่ย เผลอคาประตูอะ ทุกคนผมว่า อะไรเนี่ยอยู่ดีมันก็ reload อะไรวะอะไรอะทุกคนอยู่ดีมันก็ reload What the โอเคเช้าแล้ว โดดขึ้นเลยปุ๊บปุ๊บ จดชิปก่อน คือผมชินกับในคอมคือผมเคยเล่น Minecraft บนคอมนะเว้ย เห็นนี้ก็เคยเล่น Minecraft บนคอมนะเว้ย วันนี้ไงตัวคล้ายๆ creeper ทุกคน มันระเบิดได้เหมือนไอ้ creeper ผมจะฆ่ามันเว้ย ไม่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 อย่าระเบิด เนี่ยฮะถ้ามันระเบิดมันก็จะว้าวถ่าน ถ่านฉันรักถ่าน ถ่าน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 ตอนนั้นตัวอะไรไม่รู้อะช่างมันก่อนแต่เราจะเอาถ่าน ผมเป็นคนเอาถ่าน ตอนแรกผมก็จะเป็นคนเอาถ่านอย่างนี้นะฮะตัวไอ อีตัวนั้นร้องแน่เลยอ่ะ ตอนแรกเราก็จะเป็นคนเอาถ่านตอนหลังมา ถ่านเหรอ เยอะเรือเรือโจโจ้มาได้ไงวะเนี่ย โอ้แค่สองเองอ่ะไม่โชคให้ลาบเลย ให้แต่ลาบหมู อยากลองมันอยากลองข้ามมันมันจะเป็นยังไง มันจะเรียกมันไม่เรียกพวกข้างหลังมาใช่ไหม ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่อีนี่ สายก็ไม่ใช่ แล้วมันดอกอะไรอ่ะทุกคนทำแล้ว เลอเฉยอ่ะโอเค มาเราจะปิดฝั่งเราจะปิดก่อนเราจะปิด เป็น ไหนๆก็มีประตูแล้ว แต่ประตูก็ประตูให้สุดเลย มาเราจะได้จบคลิปนี้แบบจริงๆสักที จะหมดเวลาการถ่ายทำแล้วด้วย ไปได้หมดจะได้จบคลิปนี้สักกัดแชร์หนึ่งแหม มาทุกคนจะได้ ปิดอย่างจริงๆสักทีนะ ปิดเล่นๆมานาน ให้น้องเล่นนะ เว้ย ผมถามหน่อยทุกคนเป็นป่ะเวลาเล่นกากเงี้ยแล้วคนในทีมเวลาเล่น ROV กากเงี้ยแล้วคนโดนคนในทีมด่าว่าแบบเฮ้ยทำไมกระจอกจังวะและเราจะอ้างว่าให้น้องเล่นฮะ แต่จริงเราแม่งไม่มีน้องเลยเว้ยเราไม่มีน้องแต่เราบอกเขาไปว่าให้น้องเล่น ทุกคนถามหน่อยทุกคนเป็นจริงๆป่ะ ทุกคนจะเป็นทุกคนเป็นไหมถามหน่อย โอเค นะผมฝากถามไม่แค่แล้วว่าทุกคนเป็นจริงๆไหม โอเคทุกคนป่ะ นะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ่ะ นะ ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู โอเคครับทุกคนคืออันนี้ก็มาย่อยๆเฉยๆนะอันนี้ก็เฉยๆนะท้ายคลิปเนี่ยท้ายคลิปท้ายคลิปคือถ้าสมมุติว่าทุกคนเห็นไอ้เนี่ย ถ้าสมมติว่าทุกคนเห็นอีอะไรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าทุกคนเห็นอีเนี่ยมันลึกลงได้ถ่านมาเยอะขึ้นเหล็กมาเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ คือ ก็คือผมไปเล่นนอกรอบมานะ ก็คือไปเล่นนอกรอบก็คือไปแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะ ไปเล่นนอกรอบแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะโอเคไปแล้วยูฮูบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยแล้วกันนะบ๊ายบายยูฮู ไปดิ